วันนี้พี่น้องวันนี้เราก็ไปต่อ1โครินธ์บทที่11ภาค2ภาค1ก็บอกอะไรหน้าที่ของเรา เราก็มีผู้ชายมีศีรษะคือพระคริสต์ผู้หญิงมีศีรษะคือผู้ชาย แล้วก็พระคริสต์ก็มีศีรษะคือพระเจ้านะครับก็บอกให้รู้ถึงสิทธิอำนาจของแต่ละคนส่วน ศีรษะเนี่ยนะครับถ้าสังเกตเมื่อเขาเปรียบเทียบระหว่างสามีภรรยาสามีเป็นศีรษะของภรรยาก็จริงแต่สามีมีหน้าที่ทำไมครับรักภรรยาและทนุถนอมส่วนภรรยามีหน้าที่อะไรครับเชื่อฟังสามีเช่นเดียวกับเราเพราะเราก็มีศีรษะผู้ชายก็มีศีรษะคือพระคริสต์ เราก็ต้องทำไงครับ รักพระคริสต์ เชื่อฟังพระคริสต์เพราะว่าพระคริสต์เนี่ยรักเรามากจนสละชีวิตของพระองค์ให้กับเราได้ โอเคก็เป็นหน้าที่ที่มีต่อกันและกัน นะครับแต่ทั้งหมดเราก็เป็นหนึ่งเดียวกันในพระเยซูคริสต์ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะครับแต่ตอนนี้เรากำลังพูดถึงบทบาทหน้าที่ที่เรามีที่พระเจ้าให้กับเราแต่ละคนในโลกนี้นะครับเราต้องแยกให้ออกระหว่างโลกนี้กับโลกหน้านะครับเพราะฉะนั้นในโลกนี้เรายังมีหน้าที่และบทบาทที่ต้องทำโอเค พอถึง1โครินธ์บทที่11ข้อ17เปาโลเขาก็ต่อว่าพี่น้องเลยบอกว่าไม่มีอะไรจะชมเลยนะพวกเธอมาประชุมกันแทนที่จะมันจะดีเนี่ยนะกับแย่เลยเกิดอะไรขึ้นที่ประชุมที่ไหนครับเขาใช้คำว่าเอ็กคเซียเอ็กคเซียก็คือคนที่ถูกแยกออกมาก็คือคริสตจักรนั่นเองโบสถ์แต่ว่าตรงนั้นสมัยนั้นเขาคงไม่มีโบสถ์เป็นเรื่องเป็นราวเขาคงไปบ้านใครคนใดคนหนึ่งนะครับที่จัดบ้านต้อนรับพี่น้องก็มาประชุมกัน พอพวกคุณมาประชุมกันเนี่ยนะก็แบ่งพรรคแบ่งพวกกันก็มีทั้งคนรวยคนจนแน่นอนอยู่แล้วสังคมมันกว้างเมืองโครินโตก็เป็นเมืองที่เต็มไปด้วยความบาปและรูปเคารพอย่างที่บอกเพราะฉะนั้นคนเหล่านี้เขาก็มี background ของเขาอะ ที่แตกต่างกันนะ พอมาประชุมกันพอมาเป็นหนึ่งเดียวกันในพระเยซูคริสต์ ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเปาโลถึงได้คิดว่าคนพวกนี้เนี่ยนะครับเป็นเด็ก จะต้องกินน้ำนม ซึ่งเป็น พระคำของพระเจ้านะแต่กินไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะกินอาหารแข็งขึ้น เพราะยังเป็นเด็กเพราะฉะนั้นจะมีการแบ่งพรรคแบ่งพวกกันนะผมก็ว่าน่าจะมีมูลความจริงนะอะไรกันจะต้องมีการแตกแยกกันเพื่อพิสูจน์ว่าใครอยู่ฝ่ายพระเจ้าหรือจะต้องมีการพิสูจน์กันหน่อยล่ะฮะด้วยการแตกแยกเป็นก๊กๆล่ะจะได้รู้ว่าใครเป็นพวกของพระเจ้าล่ะฮะ ดังนั้นเมื่อคุณมาประชุมกันเนี่ยนะครับ สิ่งที่พวกคุณกินกันนั้นจะเรียกว่าเป็นงานเลี้ยงมื้อเย็นขององค์เจ้าชีวิตไม่ได้เลยอันนี้กำลังพูดถึง Lord's Supper Lord's Supper ก็คือสิ่งที่พระเยซูทำในคืนก่อนที่พระเยซูจะถูกจับไป นะครับ พระองค์ก็กินอาหารมื้อปัสกาใช่ไหมอาหารมื้อที่จะอะไรนะ เฉลิมฉลอง ตอนที่ชนชาติอิสราเอลออกจากการเป็นทาสของอียิปต์ในค่ำคืนนั้นด้วยความเร่งรีบก็ ขนมปังไม่สามารถใส่เชื้อฟูได้ ไม่สามารถรอให้มันฟูได้ก็เลยเป็นขนมปังที่ไร้เชื้อซึ่งเล็งถึงพระเยซูคริสต์ที่ไม่มีความบาปเลยแล้วก็ลูกแกะตัวผู้บริสุทธิ์นะเอามาฆ่าเอาเลือดมาทาที่ข้างประตูและข้างบนนะแขนทั้งสองของพระองค์แล้วก็ศีรษะของพระองค์นะเป็นเงาทั้งสิ้นพวกนี้ในค่ำคืนนั้นเขากำลังกินกันอาหารมื้อนั้น พระเยซูก็หักขนมปังแล้วบอกว่านี่เป็นกายของเรากินนะนี่เป็นกายของเราแล้วก็เอาจอกมาจอกนั้นก็มีเหล้าไวน์อยู่ก็ดื่มนะนี่เป็นเลือดของเราเป็นสีแดงเลือดของเราทั้งสองอย่างนี้นะครับพระองค์ก็พูด แล้วพูดอีกนะในจอห์นโดยเฉพาะจอห์นบทที่6ถ้าพี่น้องไปอ่านดีๆพี่น้องจะเห็นเลยว่าพูดถึงเรื่องนี้แหละศีลระลึกนี่แหละนะก็คือขนมปังพระองค์บอกว่านี่นะจอห์นเนี่ยนะว่ายังไงบทที่6ก็คือพระเยซูบอกตัวเรานี่แหละคือขนมปังที่ให้ชีวิตคนที่มาหาเราจะไม่หิวอีกเลยและคนที่ไว้วางใจในเราจะไม่กระหายอีกเลยในจอห์นบทที่6ข้อ35นะครับแล้วก็พระองค์ก็พูดถึงต่อในจอห์นบทที่6ข้อ54ว่าคนที่ได้กินเนื้อและดื่มเลือดของเราจะมีชีวิตกับพระเจ้าตลอดไป เราจะให้พวกเขาฟื้นขึ้นมามีชีวิตในวันสุดท้ายนี่เป็นคำสัญญาเพราะเนื้อของเราก็เป็นอาหารที่แท้จริงและเลือดของเราก็เป็นเครื่องดื่มที่แท้จริงคนที่กินเนื้อและดื่มเลือดของเราก็จะเป็นหนึ่งเดียวกับเราและเราจะเป็นหนึ่งเดียวกับคนนั้นเข้าสู่กายเดียวกับพระคริสต์ พระบิดาผู้มีชีวิต อยู่เนี่ยส่งเรามาเรามีชีวิตอยู่ได้ก็เพราะพระบิดาดังนั้นคนที่กินเนื้อเลือดและเนื้อของเราก็จะมีชีวิตอยู่ได้เพราะเราเหมือนกันเพราะฉะนั้นนี่แหละเป็นศีลระลึกที่พระองค์กำลังพูดถึงมีความสำคัญเกี่ยวกับเลือดและเนื้อขนมปังเปรียบเป็นร่างกายของพระองค์พระองค์บอกไม่ได้บอกเปรียบเสมือนร่างกายของพระองค์พระองค์บอกเป็นร่างกายของพระองค์ ในมัทธิวบทที่26ขนมปังและเหล้าองุ่นนะขณะกินกันอยู่พระองค์ก็เอาขนมปังมา สรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าเสร็จแล้วก็หักให้พวกนี้บอกรับไปกินซะนี่คือกายของเรานะครับแล้วก็หยิบจอกมาแล้วก็ ขอบคุณพระเจ้าเสร็จแล้วให้ดื่มซะนี่เป็นเลือดทำไมของเราซึ่งเป็นเลือดแห่งคำมั่นสัญญาใหม่ ที่หลั่งไหลออกมาเพื่อยกโทษให้กับความบาปของคนทั้งหลายเห็นไหมครับว่าเลือดของพระองค์ที่หลั่งไหลบนกางเขนเท่านั้นที่สามารถลบล้างความผิดบาปของคนทั้งหลายนั่นพระเยซูพูดเองนั่นแหละเป็นศีลระลึกที่พวกเราทำกันเพราะฉะนั้นถ้าคุณบอกว่าไม่บัพติศมาและจะตกนรกก็แปลว่าเลือดของพระองค์ไม่พอถ้าเลือดของพระองค์ไม่พอคุณจะต้องไปล้างต่อที่บ่อบัพติศมาก็แสดงว่าสิ่งที่พระเยซูพูดเมื่อกี้ในมัทธิวบทที่26ข้อ26 27 28ก็จะกลายเป็น ความเท็จถูกต้องครับใครก็ตามที่พูดอะไรครึ่งเดียวครึ่งเดียวก็เป็นโกหก ใช่ครับ คุณลองพูดอะไรครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งสิและอีกครึ่งหนึ่งคุณก็เก็บไว้ โดยมีเลสไนนั่นนะแบบนั้นเขาเรียกว่าโกหกเพราะฉะนั้นถ้าคุณบอกว่าเปโตรบอกว่าจะต้องบัพติศมาด้วยไม่งั้นจะตกนรก เพราะว่าความบาปลบล้างกันที่บ่อบัพติศมา ก็แสดงว่าพระเยซูพูดโกหกคุณต้องเลือกเอาแต่จริงๆเปโตรไม่ได้ว่าอย่างนั้นที่ผมพูดไปแล้วไม่รู้กี่ครั้งเขาบอกว่าอะไรครับกลับใจซะเพื่อความผิดบาปจะถูกลบล้างเสียโอเคมาต่อเพราะฉะนั้น เปาโลเขากำลังต่อว่าพี่น้องที่มากินศีลระลึกกันที่ในคริสตจักร นะครับปรากฏว่าอะไรมันไม่ได้เรียกว่าเป็น Lord's Supper ได้เลยแล้วเพราะอะไรเพราะพวกคุณต่างคนต่างกินอาหารที่ตัวเองเอามาอย่างตะกะตะกามเลยทิ้งให้คนหนึ่งหิวและอีกคนหนึ่งเมาไปแล้วตรงนี้น่าสนใจมากเพราะว่าพี่น้องบอกว่าศีลระลึกเนี่ยนะเขากินน้ำองุ่นกัน แม้กระทั่งในสมัยของพระเยซูก็กินน้ำองุ่นกันเถียงจนคอขึ้นเอ็นแต่จริงๆแล้วมันจะเป็นไปไม่ได้หรอกน้ำองุ่นไม่ทำให้ใครเมาได้พี่น้องเขาบอกมันไม่ใช่ไอ้นี่เป็นน้ำองุ่นสดที่บีบคั้นออกมาสดๆเลยสดๆก็ไม่ทำให้ใครเมาได้หรอกพี่น้อง ตรงนี้มีการเมาเกิดขึ้นและการเมานี้ ก็ไม่ใช่ที่เดียวนะกิจการบทที่2ข้อ15ก่อนที่เป็นวันเพนเทคอสต์อ่ะคนยิวมาต่อว่าพี่น้องอ่ะที่พูดภาษาแปลกๆตอนได้รับพระวิญญาณแล้วอ่ะว่าคนเหล่านี้ทำไมครับเมาไปแล้ว ใช่เปโตรถึงได้แก้ต่างว่าไม่ได้เมาเห็นไหมเขาใช้คำเดียวกันเลยเพราะฉะนั้นมันบอกให้รู้ว่าสิ่งที่คนเหล่านี้ใช้ในศีลระลึกนะในนี้นี่เป็นกำลังพูดถึงคริสตจักรนะ พี่น้องบอกว่านี่ไม่ได้เกี่ยวกับคริสตจักรเพราะฉะนั้นกินได้แต่นี้กำลังพูดถึงคริสตจักรเอ็กคาเซียเพราะฉะนั้นเวลาสอนอะไรก็สอนให้ดีๆหน่อยอย่ามั่วไปมั่วมาเพราะว่าทฤษฎีของคุณบอกว่ากินเหล้าองุ่นบาปพระเยซูไม่มีทางเปลี่ยนน้ำเป็นเหล้าองุ่นในคานา ในหนังสือจอห์นใช่ไหมเป็นไปไม่ได้เพราะว่าพระองค์ไม่โปรโมทให้คนดื่มเหล้าองุ่นพี่น้องครับสมัยนั้นเขาดื่มเหล้าองุ่นกันเป็นน้ำเพราะฉะนั้นการที่พระองค์จะเปลี่ยนน้ำเป็นเหล้าองุ่นก็ไม่เห็นแปลกอะไร เข้าใจไหม ถ้าคุณกลัวว่าคุณจะไปเมากันคุณก็เอาพระคัมภีร์มาสอนสิครับ ว่าการดื่มเหล้าองุ่นไม่เหมาะสำหรับพวกเราในยุคนี้เพราะว่าเราไม่ใช่ดื่มน้ำองุ่นหรือว่าเหล้าองุ่นไม่เหมาะสำหรับเราในยุคนี้เพราะว่าเราไม่ได้ดื่มเหล้าองุ่นเป็นเหมือนชีวิต ประจำวันเหมือนกับคนอิสราเอลหรือคนยิวในสมัยนั้นคุณก็บอกสิครับอย่าไปบิดเบือนพระคัมภีร์สิครับพระคัมภีร์บอกเมาก็เมาสิครับคุณก็อย่ามาแก้ต่างว่าตรงนี้ไม่เมานะตรงนี้ไม่เมาก็มันเมาอ่ะ พระคัมภีร์บอกเมาอ่ะก็เมาสิครับ <laughs> ผมไม่เข้าใจเลยว่าเอา logic อะไรมาสอนตรรกะอะไรมั่วๆมากเลยเพราะคุณไม่มีบ้านจะกินหรือดื่มหรือยังไงคุณดูถูกพี่น้องในหมู่ประชุมของพระเจ้าหรือยังไงนี่หมู่ประชุมอีกแล้วเอ็กคาเซียในคริสตจักรเรื่องนี้เกิดขึ้นในคริสตจักรครับพี่น้อง ในที่พี่น้องประชุมกันนะครับไม่ได้เกิดขึ้นอยู่ข้างนอกในนี้เขากำลังประชุมกันถึงทำศีลระลึกคุณจะทำให้คนจนอับอายขายขี้หน้าหรืออย่างไรแล้วอย่างนี้จะให้ผมว่าอย่างไรผมไม่ชมหรอกนะไม่มีทางเพราะฉะนั้นเขาโกรธครับเพราะว่ามีทั้งคนรวยและคนจนคนรวยมันก็กินของมันเลยกินจนอิ่มเลยทิ้งคนจนให้อดยังไม่รอกันเลยพูดง่ายๆไม่รอไม่สนใจเพราะว่าอย่างนี้แหละเป็นการทำไมครับดูถูกพระกายของพระองค์เขาถึงได้พูดถึงศีลระลึกขึ้นมาไงแล้วบอกว่าคำสั่งสอนที่ผมได้รับจากองค์เจ้าชีวิตและผมได้ถ่ายทอดให้กับพวกคุณนั้นคือในคืนที่พระเยซูถูกหักหลังนั่นน่ะในมัทธิวบทที่26ข้อ26 27นั่นน่ะกำลังจะถูกจับไปยูดาห์อิสกาลิโอตจะพามาจับทหารมาจับใน สวนเกสเสมเนหลังจากที่กินเสร็จพระองค์ก็จะพาศิษย์เข้าไปสวนเกสเสมเนอธิษฐานแล้วก็ยูดาห์อิสกาลิโอตก็จะเอาทหารมาจับพระเยซูเพราะฉะนั้น คำสั่งสอนที่ผมได้รับมาจากองค์เจ้าชีวิตพระเยซูสอนเปาโลโดยตรงบอกแล้ว ไม่มีใครสอนเขากาลาเทียบทที่1ข้อ12ไปบอกเลยว่าเขาพระเยซูสอนเขาโดยตรงและผมได้ถ่ายทอดให้พวกคุณรู้คือในคืนที่พระเยซูถูกหักหลังนั้นทำไมพระองค์ได้หยิบขนมปังเหมือนเมื่อกี้เลยและหักหลังจากที่ขอบคุณพระเจ้าแล้วก็หักขนมปังและพูดว่านี่คือกายของเราที่เราได้มอบให้กับพวกท่านทั้งหลายให้ทำอย่างนี้เพื่อระลึกถึงเราให้คิดถึงเรานะตอนทำสิ่งนี้นะหลังจากที่พวกเขากินอาหารเย็นเสร็จแล้วพระองค์ก็หยิบถ้วยขึ้นมา ก็ถ้วยเหล้าองุ่นนั่นแหละนะครับเพราะมันทำให้เมาได้อย่างเดียวกันและพูดว่าถ้วยเหล้านี้ถ้วยนี้ตรงนั้นมีถ้วยไม่มีเหล้าองุ่นถ้วยนี้แสดงถึงคำสัญญาใหม่ New Testament ที่พระเจ้าได้ทำขึ้นมาด้วยเลือดของเราเป็นเลือดของคำสัญญาใหม่ เห็นไหมครับว่าสำคัญไหมเลือดของพระเยซูเมื่อไหร่ก็ตามที่พวกคุณดื่ม เหล้าองุ่นนี้ก็ให้ทำอย่างนี้เพื่อระลึกถึงเราเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณกินขนมปังนี้และดื่มจากถ้วยนี้พวกคุณก็ได้ประกาศการตายขององค์เจ้าชีวิตจนกว่าพระองค์จะเสด็จกลับมาเพราะฉะนั้นพี่น้องจะสังเกตว่า สิ่งที่เกิดขึ้นที่พระองค์ทำก็คือขนมปังเป็นกายของพระองค์ จอกนั้นก็คือมีเหล้าองุ่นอยู่ในนั้นก็เป็นเลือดของพระองค์สีแดงฉานนั่นนะ ตายบนกางเขนตรึงไว้เพื่อหลั่งไหลเพื่อความผิดบาปของเราจะได้รับการยกโทษอันที่หนึ่งและพระเจ้าพอใจมากจึงเอาเลือดของพระเยซูมาทำเป็นคำสัญญาใหม่ New Testament ที่พวกเราอยู่ใต้ New Testament ก็คืออยู่ใต้พระคุณนั่นเองเพราะฉะนั้นมีแต่เลือดของพระองค์ไม่มีน้ำที่บ่อบัพติศมาที่จะมาเกี่ยวข้องกับการลบล้างความผิดบาปและพระคัมภีร์ใหม่ก็ไม่ได้ขึ้นกับบัพติศมาด้วยอย่าบอกว่าคุณไม่ได้บัพติศมาคุณไม่ได้เข้าสู่กายของพระเยซูคริสต์นะเป็นคำสอนเท็จเพราะว่ากายของพระเยซูคริสต์เนี่ยจะเข้าได้ด้วยการดื่มเลือดของพระเยซูและกิน กายของพระองค์เท่านั้น เข้าใจไหมตรงนี้ถึงได้บอกดังนั้นใครก็ตามที่กินขนมปังและดื่มจากถ้วยขององค์เจ้าชีวิตอย่างไม่สมควรคนคนนั้นก็ทำผิดบาปต่อร่างกายและเลือดขององค์เจ้าชีวิตเห็นไหมก็คือ body and the blood of the Lord Jesus Christ ถ้าคุณกินแล้วไม่ระวังไม่ตรวจสอบดูก่อน ว่าคุณรอดโดยเลือดของพระองค์ ร่างกายของพระองค์และเลือดของพระองค์ล้างบาปคุณ คุณจะมีปัญหาแน่ ตอนคุณกินศีลระลึกเนี่ยนะคุณต้องรู้ว่าคุณกินทำไม ทำไมถึงพระเยซูถึงให้ศีลระลึกกับคุณมาคุณทำศีลระลึกทุกอาทิตย์แต่คุณไปสรุปบอกว่าไม่บัพติศมาแล้วจะตกนรกเพราะล้างกันที่บัพติศมาคำสอนของคุณนี่มันขัดแย้งกันอย่างแรงเลยคุณไม่ฟังเลยเหรอเวลาคุณสอนน่ะสอนว่าเลือดของพระองค์บนกางเขนลบล้างความผิดบาปของเราเสร็จแล้วคุณก็บอกแต่ถ้าคุณไม่ไปบัพติศมาคุณจะตกนรกเพราะว่าบาปของคุณได้รับการลบล้างที่บ่อบัพติศมา คุณไม่รู้สึก ปากคุณสอนนี่หูคุณไม่ฟังเลยอะว่ามันขัดแย้งกันอย่างแรงถ้าคนมีสมองเนี่ยนะ ก็จะเข้าใจว่าคุณกำลังสอนเพี้ยนจากสิ่งที่คุณสอนแล้วถูกต้องครับเพราะฉะนั้นมาสอนให้ถูกๆก่อนจะกินขนมปังและดื่มเหล้าองุ่นจากถ้วยขอให้ทุกคนสำรวจตัวเองเสียก่อนว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นเพราะว่า พระเจ้าให้พระเยซูมาตายกางเขนและเลือดของพระองค์บนกางเขนลบล้างความผิดบาปเรา เราขอบคุณพระองค์ในสิ่งนี้และสำรวจตัวเองก่อนเพราะคนที่กินขนมปังและดื่มนี้โดยไม่สำนึก ว่าพวกคุณเป็นกายขององค์เจ้าชีวิตจะทำให้ตัวเองถูก ลงโทษเห็นไหมครับ The body of Christ we are all in one เราเป็นหนึ่งเดียวกันในพระกายของพระคริสต์ผ่านทางบัพติศมาเดียวคือบัพติศมาด้วยพระวิญญาณเดียวไม่ใช่บัพติศมาด้วยน้ำหวังว่าคุณจะเข้าใจแล้วนะจนป่านนี้นะผมเน้นแล้วเน้นอีกทุกครั้งที่ผมสอนถ้าคุณยังไม่เข้าใจเรื่องเลือดและกายของพระเยซู แล้วไปเน้นเรื่องบัพติศมาด้วยน้ำนะคุณเลิกสอนเถอะจริงๆคุณกำลังนำความหายนะมาสู่ตนเองและนำความหายนะมาสู่คนที่เชื่อคำสอนของคุณด้วยถูกต้องอันตรายมากพี่น้องครับ คุณจะถูกปรับโทษนี่ขนาดพี่น้องนะทำไมเพราะอย่างนี้แหละพวกคุณหลายคนถึงอ่อนแอเจ็บป่วยและก็ตายไป แต่ถ้าพวกเราสำรวจตัวเองเสียก่อนเราก็จะไม่ถูกลงโทษเวลาที่พระองค์ลงโทษนั้นพระองค์กำลังตีสอนเพื่อเราจะได้ไม่ถูกตัดสินลงโทษพร้อมกับคนในโลกนี้ก็คือแค่ตีสอนครับไม่ได้ส่งเราไปนรกนะมันเป็นเรื่องของความเชื่อ คุณอยู่ใน body ของพระคริสต์แล้วคุณอยู่ในกายของพระคริสต์แล้วคุณจะปลอดภัยนะ แต่ถ้าเกิดคุณทำผิดขึ้นมาจะโดนตีสอนนั่นคือความหมายดังนั้นพี่น้องครับเมื่อคุณมากินกันก็คอยกันด้วยถ้าใครหิวจัดก็กินมาจากบ้าน เพื่อว่าพวกคุณจะได้ไม่ถูกลงโทษเพราะการประชุมนั้นส่วนเรื่องอื่นๆเอาไว้เมื่อผมมาจะจัดการให้เพราะฉะนั้นพี่น้องเข้าใจและอย่างว่าศีลระลึกเนี่ยนะครับไม่ใช่เล่นๆนะ เราเนี่ยอยู่ในกายของพระเยซูเพราะฉะนั้นเวลาเราทำศีลระลึกเนี่ยเราก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับกายนี้ เพราะถ้าเกิดเราไม่ระวังนะเราไม่สนใจเรื่องนี้นะ เราไปเน้นเรื่องบัพติศมานะก็แสดงว่าคุณเนี่ยนะครับกำลังด้อยค่าเลือดของพระองค์ถูกต้องเลือดของพระองค์ที่พระเจ้าเอามาทำเป็น New Testament และลบล้างความผิดบาปของคุณอยู่ในฮีบรูบทที่10คุณไปอ่านเลยในฮีบรูบทที่10พูดชัดเจนว่าอะไรว่าถ้าเกิดคุณไม่เชื่อเนี่ยนะครับ คุณในเลือดของพระเยซูคุณก็ทำไมครับ เหยียบย่ำพระเยซูด้อยค่าเลือดของพระองค์ที่พระเจ้าเอามาทำเป็นพระคัมภีร์ใหม่และก็ลบล้างทำให้คุณสะอาดจากความบาปของคุณแล้วก็คุณก็ยังดูถูกพระวิญญาณด้วย คุณจะเจอปัญหาแน่ โอเควันนี้เอาเท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาพูดกันอีกทีหนึ่งเรื่องนี้คราวหน้าขอบคุณครับ